ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป .3 นะคะแล้วก็สวัสดีลูกชั้นป .3 ทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการหาผลคูณเหมือนเดิมนะคะแต่จะเปลี่ยนตัวตั้งเนี่ยเมื่อกี้ชั่วโมงที่แล้วเป็นแค่3หลักใช่ไหมEP นี้จะเป็นเริ่มเป็น4หลักแล้วนะคะตัวคูณ1หลักเหมือนเดิมนะคะมาดูกันเลยนะคะเดี๋ยวกิ๊กสลับสไลด์ก่อนโอเค ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน มาเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า179เลยลูก เปิดแบบฝึกหัดหน้า179นะคะ วันนี้จะเป็นการหาผลคูณนะคะอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะของจำนวน1หลักกับจำนวน4หลักโดยการตั้งคูณเหมือนเดิมนะคะชั่วโมงเดียวเลยใช้วิธีการหรือหลักการเดียวกับการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน3หลักที่ผ่านมาเลยนะคะถ้ามีตัวทดก็ทดเป็นหลักด้านหน้าถ้าไม่มีก็คูณปุ๊บตอบปั๊บเลยให้แม่นๆสุดคูณเนาะ ไปตะลุยโจทย์เลยนะคะหน้า179ข้อที่1เหมือนเดิมเลยนะคะหลักไหนผลคูณตรงไหนเขายังไม่ได้เติมมาให้แล้วก็เติมให้สมบูรณ์นะคะมาดูโจทย์ข้อที่1 1,546 คูณ2ตัวตั้งคือ 1,546 ถูกไหมลูกตัวคูณคือ2ดังนั้นการที่ตั้งคูณเมื่อกี้เคยบอกไปแล้วควรจะเอาจำนวนหลายหลักหรือจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่ผลคูณก็เท่ากันอยู่แล้วนะคะดังนั้นเพื่อง่ายต่อการคูณตั้งคูณของเราสลับเลยนะคะถ้าโจทย์ข้อไหนเขาไม่ได้สลับมาให้เรานะคะข้อนี้ถูกแล้วที่ 1,546 เป็นตัวตั้ง เราก็ทำการคูณเลยคูณจากหลังไปหน้านะคะคูณทีละหลักห้ามกระโดดข้ามหลักคูณถ้ามีทดให้ทดหลักด้านหน้าเท่านั้นห้ามกระโดดไปทดหลักอื่นโอเคไหมคูณหลักหน่วยก่อน2 6 12เติม2แล้วก็ทด1โอเคไหมโอเคไหมเหมือนการคูณ3หลักเลยเพียงแต่มันเพิ่ม4หลักเข้ามามันอาจจะยาวขึ้นนิดนึงแต่วิธีการเหมือนกันเลยนะลูกนะต่อไปคูณหลัก10 2 4 8อย่าลืมบวกตัวทด2 4 8บวก1ตรงนี้เติม9เห็นไหมคำตอบเห็นไหมแต่ละหลักนะคะต้องตรงกันให้หมดอย่างที่บอกไปนะคะต่อไป2 5เป็น10เติม0ทด1ห้ามมาทดหลักตัวเองนะห้ามมาทดหลักตรงนี้นะเราคูณไปแล้วต้องทดหลักถัดไปโอเคไหมคะต่อไป2 1 2บวก1เป็น3เรียบร้อยข้อนี้ตอบ 3,092อย่าลืมถ้าเกินหลักร้อยเติมจุลภาค ง่ายๆนะคะเหมือน3หลักเลยเพียงแต่มันยาวออกมาอีกนิดนึงแค่นั้นนะวิธีการเหมือนกันเลยโอเคไหมข้อที่1เมื่อกี้พาทำมาแล้วเขียนลงไปเลยลูกต่อมามาดูข้อ2 4คูณ 4,302 เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งเป็น 4 ตัวคูณเป็น 4,302 แต่ครูกี้บอกแล้วว่าถ้าตัวตั้งมันจำนวนหลักน้อยกว่าตัวคูณให้สลับเพื่อง่ายต่อการคูณเลขของเรานั้นสลับเลยเห็นไหมเขาโจทย์เขาแสดงวิธีทำเขาเขียนมาให้เราแล้ว 4,302 ก็จะเป็นตัวตั้งแทนเนี่ย 4,302 คูณ 4 เราสามารถสลับได้เลยนะจากนั้นเด็กๆก็มาคูณเลขหลักหน่วยก่อนเลยทำไมต้องคูณจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยห้ามกระโดดคูณเพราะเผื่อมันมีตัวทดโอเคไหมคะเผื่อมีตัวทดดังนั้นจะกันข้อผิดพลาดได้ต่อไป4 2 8เติมอย่างรวดเร็ว4คูณ0ได้0อย่าลืม0คูณอะไรก็ได้0 1คูณอะไรก็ได้ตัวมันเองหรือตัวนั้นเองโอเคไหม4 3 12แสดงว่าเขาเติม2แล้วแสดงว่าเราต้องทดอะไรทด1โอเคไหมคะต่อไปหลักพัน4 4 10 16บวกตัวทด1เป็น17ไม่มีตัวให้ทดก็เขียนเติมเลยออกมาก็ไม่เป็นไรเพราะ7ตัวนี้อยู่ในหลักพันอันนี้1อยู่ในหลักหมื่นมันไม่มีก็ไม่ต้องไปเขียนเบียดอยู่ในช่องเดียวกันขยับออกมาเลยเพราะด้านบนมันไม่มีหลักหมื่นโอเคไหมโอเคไหมดังนั้นตอบ 17,208 นั่นเองอย่าลืมเติมจุลภาคโอเคไหมโอเคไหม เรียบร้อย1ข้อ2ข้อหน้า179ต่อไป ไปดูหน้า180เลยหน้า179คิดว่ามันง่ายเด็กๆทำได้เพราะบางหลักเขาเติมให้แล้วนะคะ มาดูหน้า180หน้านี้จะเป็นการหาผลคูณโดยที่เขาไม่ได้เติมมาให้สักหลักเลยเหมือนหน้าเมื่อกี้นั้นเราต้องหาเองทั้งหมดนะคะแต่โชคดีหน้านี้เขาเขียนตัวตั้งตัวคูณมาให้นะคะเขาสลับมาให้เรียบร้อยเราก็คูณเลยนะคะเราก็คูณเลย3 7 20 21เติม1ทด2ต่อไปหลัก10 3 2 6 6บวก2เป็น8ใครไม่ทันกดพอยไว้นะเพราะอันนี้เราเรียนแล้วมันเหมือน3หลักเลยนะคะ3 3เป็น9ต่อไป3 3ก็เป็นอะไรอีกเป็น9เห็นไหมคะสังเกตดูครูกี้เขียนผลคูณหรือคำตอบตรงหลักนะคะตรงหลักไม่มาเขียนเบียดกันไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมาโอเคไหมคะดังนั้นสำคัญต้องเขียนให้มันตรงกันด้วยข้อนี้ตอบ 9,981 นั่นเอง ง่ายๆง่ายๆง่ายๆยิ่งเขาตั้งตัวตั้งตัวคูณไม่นะโอ้สบายเส้นใต้ก็ไม่ต้องขีดนะคะนั้นฝึกนะฝึกทดแล้วก็สูตรคูณที่ให้ท่องนะคะให้ฝึกท่องบ่อยๆนะคะจะได้แม่นๆโอเคไหมต่อไปไปดูข้อ2หน้า180 2,156คูณ8ตั้งมาให้เรียบร้อยตัวตั้งตัวคูณหน้าที่ของเราคือคูณจากหลังมาหน้า8 6 48 เติม 8 ทด 4 ใช่ไหมต่อไป 8 5 8คูณ5 40 40 บวก 4 เป็น 44 เติม 4 ทด 4ต่อไป 8 1 8 1 8 บวก 4 เป็น 10 เท่าไหร่ลูก 12 เติม 2 ทด 1 ใช่ไหมต่อไป 2 8 16 16 บวกตัวทด 1 ด้านบนเป็น 17ไม่มีให้เติมให้ทดก็เลยออกมานิดหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยเห็นไหมครูกิ๊กไม่ไปเขียนเบียดกันตรงนี้นะเห็นไหมเพราะ7ตรงนี้ในหลักพันแต่1ที่เราเกินออกมาเป็นหลักหมื่นก็ขยับออกมาโอเคไหมคะนั้นข้อนี้ตอบ 17,248 ย้ำเหมือนเดิมนะคะต้องเอาไปตอบถ้าเกินหลักร้อยเติมจุลภาคแล้วก็เขียนเป็นเลขไทย กดกระดิ่งบ่อยๆนะคะเพราะครูกิ๊กชินแล้วตอนนี้อ่ะ2ข้อแรกหน้า180เฉลยไปแล้วนะคะเขียนลงไปตามครูกิ๊กเลยนะคะ ต่อมามาดูข้อ3ยังอยู่ที่หน้าเดิม สังเกตดูเห็นไหมในโจทย์7คูณ 6,234 เราสลับเห็นไหมเขาสลับมาเห็นไหมจำนวนหลายหลักควรจะเป็นตัวตั้งโอเคไหมคะคูณเลขเลย7 4 28เติม8ทด2 7 3 21 21 22 23เติม3ทด2 7 2 14 15 16อย่างรวดเร็วนะต่อไป7 6 42 12เป็น43ฟืบเติม3ทด4มาด้านหน้าเชิบเรียบร้อยข้อนี้ตอบ 43,638 นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมง่ายนะคะง่ายคิดว่าเหมือน3หลักเลยนะคะขอแค่เด็กๆได้สูตรคูณมันจะทำให้เราคูณเลขหรือหาผลคูณได้เร็วขึ้นแล้วก็อย่าลืมตัวทดด้วยอ่ะต่อมามาดูข้อ4 3,199 คูณ9คูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมนะคะคูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมข้อนี้แม่9เนาะ99 80 81เติม1ทด8 99ตัวเดิมอีก81แต่อย่าลืมว่ามีตัวทด81บวก8เป็น89เติม9ทด8 91เป็น9บวก7เอ้ยบวก8เป็น17ทด1ปึ๊บโอเคไหม93 27นะ27นะไม่ใช่21นะงั้นฝึกท่องนะเด็กๆบางคนยังหลงอยู่เลย93 27เป็น28เติม8ทด2มาด้านหน้าเห็นไหมเมื่อกี้เขียนหลักตรงกันเลยนะคะ เขียนหลักให้ตรงกันเลยเนาะอันนั้นข้อนี้ตอบ 28,791 นั่นเองจุลภาค เรียบร้อยเรียบร้อยหน้า180ครูกิ๊กเฉลยไปแล้วกี่ข้อ4ข้อโอเคไหมคะเฉลยไปแล้ว4ข้ออ่ะต่อไปหน้าสุดท้ายข้อ5ข้อ6ทำเองนะหน้า180อ่ะ5 5 6ทำเองข้อสุดท้าย หน้าสุดท้าย181นะหน้านี้จะเป็นการแสดงวิธีหาผลคูณคำว่าแสดงคือต้องทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่วิธีทำบรรทัดแรกบรรทัดที่2โอเคไหมคะ ดังนั้นเราต้องเขียนตัวตั้งตัวคูณอะไรเองหมดเลยมาดูข้อแรก 3คูณ 2,548ตัวตั้งควรจะเป็นอะไรสลับนะคะสลับควรจะเป็น 2,548 เพราะจำนวนหลักมันมากกว่าก็เขียนเลย 2548 เครื่องหมายคูณเขียนอยู่ระหว่างตัวตั้งตัวคูณไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเหมือนเดิมตัวคูณเป็น3อยู่หลักหน่วยก็ตรงกับเลข8โอเคไหมขีดเส้นใต้ตัวคูณ1เส้นผลคูณขีด2เส้นกรุณาใช้ไม้บรรทัดโอเคไหมคะดังนั้นคูณเลขเลย3 8 24เติม4ทด2ต่อไป3 4 12 12บวก2เป็น14ฟึบ สุดท้าย3 5 15บวก1เป็น16ทด1ชึบ ตัวทดเขียนให้เล็กกว่าตัวตั้งตัวคูณนะลูกอย่าเขียนใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวจะสับสนโอเคไหมคะเขียนให้มันตัวเล็กกว่าหรือเด็กๆจะใช้เป็นการวงแบบนี้ไว้ก็ได้เนี่ยทำแบบนี้ไว้ก็ได้ให้รู้ว่าเป็นตัวทดโอเคไหมคะต่อไป3 2เป็น6บวก1เป็น7ฟึบสรุปข้อนี้ตอบ 7,644 นั่นเอง ง่ายมากง่ายมากแต่สำคัญตรงนี้เลยว่าเด็กๆตั้งหลักตรงไหมขีดเส้นใต้ไหมตัวทดเขียนถูกหลักไหมนะคะแล้วก็ถ้าถูกเป๊ะๆนี่สำคัญเหมือนกันคือหาผลคูณสูตรคูณแม่นคือได้แน่นอนโอเคไหม ต่อไปข้อ2 4,992 คูณ5ตัวตั้งคือเป็น 4,992 อยู่แล้วก็ไม่ต้องสลับก็เขียนเลย 4 9 9 2 คูณ 5อย่าลืมตัวคูณเส้นใต้1เส้นตัวคำตอบหรือผลคูณ2เส้นคุณขีดไว้แล้วนะคะคูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมคูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิม5 2เป็น10เติม0ทด1ต่อไป5 9 45 45บวก1เป็น40 46เติม6ทด4 5 9 45อีก45ใครบวกเลขในใจไม่ได้ทดด้านข้างก็ได้นะ5 9 45 45บวก4เป็น49เติม9ทด4ปึ๊บ5 9 เอ้ย59ไปแล้ว5 4 20 20บวก4เป็น24ไม่มีตัวให้ทดก็ทดมาด้านหน้าแบบนี้ เรียบร้อยข้อนี้ตอบ 24,960 เติมจุลภาคนั่นเองง่ายนะง่ายนะคิดว่าง่ายนะ หน้า181เฉลยไปแล้วข้อ1ข้อ2โอเคไหมคะข้อ1ข้อ2ดังนั้นข้อที่เหลือนะคะงานวันนี้ให้เด็กๆทำเองนะคะหน้า179 180 181นะคะเมื่อกี้เฉลยไปกี่ข้อ4 5 6เฉลยไปแล้ว8ข้อนักเรียนก็จะได้ทำ ประมาณ 8-9 ข้อเหมือนกันโอเคไหมคะง่ายๆหลักการเหมือนการคูณ3หลักที่เรียนมาก่อนหน้านี้เลยโอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  บิดบิดบิด ลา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